ง่ายครูแทนในสมการที่ 1 17 เท่ากับ a 1บวก2คูณ317 เท่ากับ 3 2 เป็น 6 ลบ 6 ไปเลยเท่ากับ a 1เพราะฉะนั้น a 1ก็เท่ากับ 11 มีคำตอบไหม แต่เขาไม่ได้บอกถาม a 1เนาะเขาถาม a 20อ้าวแทน a 20เพราะฉะนั้น a 1ก็คือ 11 บวก เท่าไหร่คะ 20 ก็เป็น 19 คูณ d เนาะ d ของเราเมื่อกี้เท่าไหร่ d คือ 3 19 คูณ 3 เป็น 19 คูณ 3 19 คูณ 3 เป็น 9 3 27 ทด 2 3 เป็น 3 4 5 17 บวก 1 เป็น 68 เพราะฉะนั้น a 20เท่ากับ 68 มีคำตอบไหม อัดก่อนอันนั้นก่อนก็ได้ <laughs> พักก่อนก็ได้หายใจไม่ทัน <laughs> โอเคไหม ต่อไปข้อที่ 16อธิบายแป๊บเดียวเพราะว่าถ้าเราอันนั้นข้อที่ 16กำหนดให้ลำดับเลขคณิตค่ะเห็นไหมพอเราเจอเลขคณิตปุ๊บสูตรของเราต้องเขียนไว้ก่อนเลย n ลบ1คูณ d พจน์ที่ 1พจน์ที่ 1 เท่ากับ 15 แสดงว่า a 1เท่ากับ 15 และผลต่างร่วมก็คือค่าของอะไรลูก d เท่ากับ 3 สิ่งที่โจทย์หาคือหาพจน์ที่ 7เราหาพจน์ที่ 7 นะคะอันนี้ง่ายเลย เพราะฉะนั้น a 7เท่ากับ a 1ก็คือ 15 บวก 6 คูณ d d ก็คือ3ปึ๊บ a 7ก็เลยเท่ากับ 15 บวก 6 3 18 ก็เป็นเท่าไหร่ลูก a 7ก็เลยเท่ากับ 32 ใช่ไหมไอ้33 ใช่ไหม มีไหม อันนี้คือข้อ 16 นะคะ ต่อไปข้อ 17กำหนดให้ลำดับเรขาคณิตเพราะฉะนั้นเราเจอเรขาคณิตปุ๊บ an เท่ากับ a 1 r ยกกำลัง n ลบ1พจน์ที่ 1 คือ 8 พจน์ r ก็คือ
2
2 ยกกำลัง โจทย์ต้องการหาอะไรหาพจน์ทั่วไปหา an อันนี้ง่ายมาก n กำลังลบ1เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เท่ากับ 8 คูณ 2กำลัง n คูณ 2กำลังลบ1ใช่ไหมลูก มันแตกมา2พจน์ใช่ไหมที่ครูว่าใช่ไหม ทีนี้ตัวนี้2กำลังลบ1มันไม่ได้ มันก็เลยเอา8คูณ2กำลัง n ส่วน2เอาย้ายลงมาข้างล่างซะมันอยู่ข้างบน จริงๆมันก็คือ2กำลัง1แต่เขาไม่เขียนไว้เราก็ตัดทอน2เป็น2 2 4เป็น8เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เท่ากับ4คูณ2กำลัง n อันนี้คือ an เห็นไหมมีคำตอบไหม ตัวนี้ ในโจทย์นี้มันไม่มีใช่ไหมเราแปลงตัวนี้ให้เป็นเลขชี้กำลังตัวนี้ก็คือ2กำลัง2คูณ2กำลัง n เพื่อที่จะให้ฐานเป็นตัวเดียวกัน พอฐานเป็นตัวเดียวกันนำฐานมาตัวเดียวฐานมาตัวหนึ่งใช่ไหมที่เราเคยเรียนมาตอนม.1 เนาะ an เท่ากับเอาฐานมาตัวเดียวนำเลขชี้มาทำไงกันบวกกันจบมีคำตอบไหม an เท่ากับ2ยกกำลัง n บวก2มีไหม
มีค่ะ
ต่อไปข้อที่ 18ข้อที่ 18ว่าไงกำหนดให้ลำดับเลขคณิต ข้อ 17เหรอ พักก่อนใช่ไหม <laughs> เมื่อยมือเออพักก่อนก็ได้ อ่ะเอาให้ทีเดียวนะจบเลยเนาะ20กว่าข้อ อ่ะข้อ18อ่านเลยด้วยก็ได้ลูก <laughs> ข้อ18อ่ะพอเราเจอคำว่าเลขคณิตปุ๊บเราใส่ก่อนเลย an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d ต่อไป a 1ก็คือเลข1สิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือพจน์ที่40 a 40ใช่ไหมลูก40ตัวนี้ก็เป็น39เนาะคูณ d d เรารู้ยัง5ลบ1ก็เป็น4คูณให้ครูหน่อย39คูณ4เป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น a 40ก็เลยเท่ากับ156ใช่ไหมฮะอ๋อบวก1บวก1บวก1ก็เป็น157ต่อไปข้อ19บัดนี้ข้อ19กำหนดให้ลำดับเลขคณิตเจอเลขคณิตอีกแล้ว a n เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d a 1ของเราก็คือเลข6 d ของเราก็คืออะไรลูกสิ่งที่โจทย์ต้องการหาหาง่ายเลยพจน์ที่5ตัวนี้ก็เป็น4คูณ d ของเราก็คือ2ลบ6ก็เป็นลบเท่าไหร่ลบ4ใช่ไหมคะ4 4 16 a 5เท่ากับ6บวกด้วยลบ16เพราะฉะนั้น a 5ก็เท่ากับเท่าไหร่ลูกลบ10มีคำตอบไหมคะนี่คือข้อ19โอเค <laughs> the next ข้อ20อย่างรวดเร็ว <laughs> the next station ข้อ20เพราะต้องสอนต่อไงกำหนดให้ลำดับเลขคณิตอีกแล้วลูกเห็นไหมแต่เขาบอกว่ามีพจน์ที่5อันนี้ a 5เท่ากับและพจน์ที่9 a 9เท่ากับ19คือพจน์ที่5 31คือพจน์ที่9สิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือหาค่า d เฉยๆหา